I'm not supposed to be like in the city. Uh, it's not that I want to live.
เธอไปไหน
I need to integrate that. I'm not interested at all.
It's very boring, huh?
Mm.
ไปเลยตอนแรกมันอยู่อย่างเงี้ยทุกคนเวลา
ตรงไหน
อ่าเป็นเบอร์โทรเจ้าของนะคะ
You don't have two?
โอ้ยจิ๊กซอว์สวย จัง
You don't have two? No. Same, same? Two, not one.
I think Harry will be mad.
นี่ได้นี่ได้ นี่ได้
อ่ามีไอรอนแมน
Yes. Thank you, thank you. ขอบคุณนะคะ Oh, okay, I, I want, I, I want, um, I want
นี่มาดูเทปคาสเซ็ตเก่าๆเป็นไง
เหรอ
นี่เกิดทันไหมเนี่ยโอ้โห
ไหน อ๋อ
นะเนี่ยเทปเก่าๆ
นี่คาซิโอนี่เรายังใช้เทปกันอยู่เลย
ไอ้เครื่องเล่นซีดีนี้เราทันนะตอนตอนที่โฟยูเกิดอะเคยซื้อมา
ค่ะข้างในซีดี โอ้โห ดูตุ๊กตาที่หน้าตา
นุ่นแล้วนุ่นโซนี่เห็นไหมนุ่นตัวนู้นเครื่องเล่นคาสเซ็ตนุ่นคาสเซ็ตเก่านะเป็นไง
อ๋อ อ่าใช่ใช่ สุดยอด
ตัวใหญ่
<laughs> โอ้
มีก็ขายคาสเซ็ตกันนะมีคาสเซ็ตเริ่มกลับมานิยมได้รับความนิยมจากวัยรุ่นอีกแล้วนะ
อืม อ๋อมีเด็กค่ะเออเด็กน้องๆมาซื้อตุ๊กตาได้เหรอ
สามร้อย
ไออัน
เป็นร้านขายของเก่านะ
โอเค
ถ้าให้
บล็อก
ร้านขายของเก่าเมื่อกี้ยูดีคอยร้านขายของเล่น
เออ ของเล่นแบบว่ารุ่นเก่าๆอะเออ
มีเครื่องเสียงด้วย อันนี้ก็เดินออกมาข้างนอกนะฮะจากเมื่อกี้เราเข้าซอยหนึ่ง ออกซอยสองตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าซอยสาม
อืม
เราเดินเดินเป็นอย่างนี้เดินเป็นเกือกม้าปั๊บปั๊บปั๊บนะออกมาข้างนอกอันนี้คือวัดสวนแก้วนะฮะ
อ๋อ
เราจะอยู่นี้ เราเดินเข้าไป
อ๋อ
นี่ก็ออกมาข้างหน้าซอยสอง เดี๋ยวเข้าไปซอยสามต่อไป
อืม
ก็มีอาหารขายด้วยนี่ข้าวขาหมู
อ้อข้าวขาหมู <chuckles>
เก๊กฮวยเย็นไหมครับสิบบาทครับ เก๊กฮวยเย็นๆไหมครับสิบบาทเลยครับ
<chuckles> ขายอะไรบ้างเนี่ย
ขายของสวนนี่นะครับ
อ๋อขายของ แอนทิก แล้วก็ของสวน
ของสวนค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ลูกฟักข้าวค่ะ ฟักข้าวแดง
อ๋อ กินยังไงอะคะ
เอาไปทำน้ำได้ค่ะ หรือไปทำสบู่ได้
อืม อ๋อ
ค่ะ ไปปั่นเป็นน้ำค่ะ สมุนไพรค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้จากสวนเราเองเลยเหรอ
จากสวนค่ะ
อ๋อนี่คุณแม่เหรอคะ
มีฟักทอง
ป่า
<chuckles>
<laughs>
ป้าครับป้า
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อ ของ อืม เห็นไหม มาที่สวนก็ต้องเจอสวน
ค่ะมีพริกสวนค่ะ
ๆอา พริกขี้หนูสวน
แปลงสวนค่ะ ของสวนหมดเลยค่ะ
แวะมาได้ครับตรงนี้ขายทุกวัน
อา
ขาย
อาทิตย์ครับ
อา
ทุกวันค่ะ
เยี่ยม อา
เยี่ยมเยี่ยม
เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขาย
อา เดี๋ยวขาย เดี๋ยวขายไม่ทันเลยนะ <chuckles> อันนี้ซอย สาม
ไม่มีอะครับ พวกวัยรุ่นมัธยมเหมือนผมหลานผมมันมันหอบกลับบ้านอุบล
อืม
บุรีรัมย์เยอะ
เดี๋ยวนี้หันมาฟังคาสเซ็ตหันมาใช้กล้องฟิล์มกัน
หายหมดแล้วครับ เฮ้ยใช่ครับใช่
โอ้โหนะฮะมีเครื่องเสียงมือสองด้วย อันนี้อ๋อถือว่าเป็นมือสองเนาะเพราะว่าแบบแล้วก็ขายทั้งลำโพงขายคาสเซ็ตเลยนะ ทั้งเครื่องเล่น ทั้งตัวขยายเนาะ ได้ครับ อันนี้อยู่ที่ซอยสามนะประตูสมบัติสามวัดสวน
ผมได้
อันนี้ อันนี้ใครวาดอะคะ?
แก้วนะ
อันนี้ลูกศิษย์ผมมากครับผมเป็นครูสอนตั้งแต่ปี
อ๋อ
อ๋อคุณครู
สี่
คุณครู
สอนวาดภาพ
สี่ศูนย์
อ๋อ นี่คุณครูเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
คุณครูสอนที่ไหนคะ หมายถึง
ตอนนี้ผมสอนที่นี่ครับ
อ๋อ สอนที่นี่นี่
แต่ก่อนสอนอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าว
อ๋อตรงนี้รับสอนด้วยรับสอนวาดภาพด้วย
อ๋ออ๋อ สอนตรงนี้เลยอ๋อ
ครับ
ไอ้ภาพใหญ่ๆนี้ก็สวยมากเลยวาด
นี่มี มีโต๊ะ
อันนั้นอันนั้นผมวาดเองครับเมื่อปีน้ำ
เองใช่ไหม
ฮะ
ท่วมปีห้าสี่
เนี่ยเหรอคะ
ห้าสี่
ภาพเนี่ยเหรอคะ
ครับผม
เกือบสิบปีแล้ว
ว้าว
ว่าปีห้าสี่เพราะน้ำท่วมแล้วมันอยู่บนเซ็นทรัลลาดพร้าวน้ำไหลมาจากวิภาวดีแล้วก็วาดอยู่บนชั้นเก้าแต่ก่อนผมเปิดอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
โอ้ ฮะ อ๋อ เหรอคะ
อยู่ตึกเซ็นทรัลลาดพร้าว
อ๋อเซ็นทรัล
อืม
ยี่สิบปีครับกว่าจะมาตรงนี้
ลาดพร้าว
อ๋อ
เพราะว่าค่าเช่ามันแพงค่าเช่ามันแพงขึ้นเรื่อยๆเป็นแสนสองแสนไม่ไหว
อ๋อ
อยู่ที่ประตูสมบัตินะฮะซอยสามมามาเดินช่วงแล้วมอไซค์นี้
ครู
ขายครับ
โอ้โหขายเองอ๋อ
ขายจริงๆนี่เรื่องจริงครับขาย
โอ้ยกำลังดังเลยนะ
ใช่ อันนี้เอามาติดเต็มที่เฉยๆ
ครับ
ก็ขายเหมือนกันมอเตอร์ไซค์ก็ขายครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
โอ้สวยมากนะเป็นมอไซค์วิบาก
แสนสองครับเงินสดเอาไปเลย
โทษนะครับมามาจากไหนกันครับเนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้เงินสดออกร้านป้ายแดง
เป็นเป็นช่อง YouTube ครับผม
มาจากช่องยูทูบของ อ่า เป็นลูก พอดีวันนี้ลูกเขาไปอบรม เราก็เลยมาถ่ายแทน <chuckles> เป็นช่อง
อ๋อ
Focus โฟร์ Wheel Story อะค่ะ ก็จะทำเกี่ยวกับจักรยาน
อ๋อ
แล้วก็ท่องเที่ยว อะไรอย่างงี้ค่ะ
เห็นคนมาถ่ายเยอะครับ
อ๋อ
โดยเฉพาะร้านผมเองก็มาถ่ายเยอะ
อาก็สวยอะค่ะคุณครู ค่ะ คุณครูชื่อต๋อยเหรอคะ
ที่ซอยสามนะฮะ
ครับ
อ๋อ
ก็เป็นผลงานเด็กๆเป็นผลงานของผมของเพื่อน
อ๋อนี่สวยทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยผลงาน
คือ เพราะว่าเรามีที่ที่มาครับเพราะว่าผมไม่ได้แบบโนเนมคือผม
อ๋อ
ผมมี มีที่มามีการันตีในเชิงแบบประสบการณ์
อ๋อ
<laughs> พวกนี้คือของสะสม
อื
ของเล่นในเชิงแบบ
ม ค่ะ
เวลาว่างเราก็เก็บ
อ๋อที่ที่เราชอบสะสมใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับเป็นส่วนหนึ่ง
คุณครูจัดร้านสวยอ่ะ
<laughs> เห็นช่องเก้าก็มาถ่าย
อ๋อเหรอคะ
ช่องเก้า
แต่ผลงานของครูนี่ดูแบบละเอียดอ่ะ
อ่า <laughs> เราเป็นครูครับเราเรา
อืม
เราเราต้องละเอียด
อ่า ก็เผื่อว่ามี
ได้ครับยินดีครับ
เด็กๆสนใจเนาะมาเรียนได้ใช่ไหมคะ
ครับขอบคุณครับครับสอนเพราะวันเสาร์อาทิตย์ครับตรงนี้มุมนี้
ที่ อ๋อเฉพาะเสาร์อาทิตย์
รอบเมื่อวานก็สอนไปรอบละห้าคน
อ๋อ
ครับไม่เยอะสอนเล็กๆอบอุ่นอบอุ่น
ค่ะ และ แล้วส่วนใหญ่ที่มาเรียนจะเป็นวัยไหนคะคุณครู
เป็นเด็กประถมครับ
ประถม
ตอนสอนก็จะปิดห้องเปิดแอร์เงียบๆเบาๆส่วนตัว
อืม อ๋อค่ะ ก็คือทำกันอย่างแบบมาใช้สมาธิเนาะ
ใช่ครับใช่ครับสมาธิเล็กๆกลุ่มเล็ก
อ่า ค่ะ โอ้ที่ตรงนี้เอ่อเขาเรียกตรงข้ามวัดสวนแก้วไหมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรคะ
ๆเอ่อข้างวัดสวนแก้วครับ
แล้วมาลูก
ข้างวัดสวนแก้วอ๋อประตูสมบัติ
ครับประตูสมบัติข้างวัดสวนแก้วครับประตูหลังครับประตูหน้าอยู่นู่นครับ
ประตูสม อันนี้เขาเรียกประตูหลังเหรอคะอ๋อ
ประตูหลังครับ ประตูหลังครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไปด้วย
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้ไม่ได้สั่งให้น้อยลืม ทีนี้เห็นมันครึ้มๆอยากกิน เห็นอากาศครึ้มๆง่วง ง่วงนอนวันนี้โอเคครับเอาไหมครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณครู
ได้ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายขอเห็นหน้าคุณครูสักนิดนึงอ่าเผื่อว่าลูกศิษย์น้องๆอาจจะอยากมาเดี๋ยวสักครู่สะท้อนแป๊บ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 
อ่ายินดีครับ ยินดีครับ
อ่ะคุณคุณครูยืนที่ผลงานดีกว่า
ยินดีครับ
<laughs> ค่ะนี่นะคะนี่ผลงานของคุณครูนะคะ โอเคครูต่อยนะคะ ตึ๊บโอเคค่ะขอภาพนิ่งได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
โอเคครับยินดีครับ
กูไม่กลัวแล้วกูจะ กลัวกูจะไม่พูดอย่างนี้
อ๋อภาพภาพก็ขายได้เนาะครูเนาะ
ขายครับขายครับ
อืมค่ะ
บอกว่าไงวะ
คุยถ้าใครชอบก็คุยพูดคุยต่อรองได้ครับ
มันก็ไม่แน่นอนก็บอกว่ามันก็ไม่แน่นอน
ได้ค่ะตามตามนี้เลยเนาะ
ครับผมถ้าเกิดอยากรู้จักกันก็อันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะได้
ขอร้องมึงอะกูไม่ต้องไปอยู่เมืองผมก็ดี
ดีนะมัน